ครับก็ มาพบกันอีกนะครับที่สถานีแห่งนี้นะครับ ในช่อง Net Station ที่นี่ที่เดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับก็จะ อยู่ในเรื่องของไฟฟ้ากันต่อนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นการต่อ หลอดไฟจริงๆกันเลยนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ย เอาไม่จริงแต่ ต่อตอนนี้ นะครับเอาจริงละ นะครับเป็นการต่อสวิตช์ไฟแบบ นะครับแบบ ต่อเข้าหลอดเพียงแค่หลอดเดียว นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟด้วยสังเกตเห็นนะครับอันนี้ก็คือหลอดไฟอันนี้คือปลั๊กอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับจากเมนไฟเข้ามานะครับดูที่เต้ารับเลยนะครับ เต้ารับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนไฟเข้ามานะครับนะฮะ ลายไปลายนิวตันไปนิวตันนะครับ ถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยก็คือดำกับเทาเนี่ยนะครับดำเข้ามานี้ ดำอีกเส้นหนึ่งก็กระโดดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนไอ้สองเส้นนี้เนี่ยคืออะไรครับสองที่ยังไม่ต่อก็คือเป็นเส้นของหลอดไฟ นะครับอ่าดู นะครับดูดูตรงนี้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับอันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไอ้เส้นสีดำเนี่ยก็คือต่อ มาจาก เต้าเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดไปที่สวิตช์ปิดเปิดนะครับดูนะครับแบบนี้นะครับดูใหม่นะครับดูช้าๆนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมไม่ได้เข้าบล็อกผมไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะว่าต้องการให้เห็นให้ชัดเจน นะครับ นี่ผมต่อมาเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยว ไฟเส้นนี้นะครับสายไฟเส้นนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต่อแบบนี้กัน นะครับมาต่อปุ๊บเราลองจะมาเทสไฟดูเลยนะครับว่าสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ที่ผมต่อไว้เนี่ยมันจะ แดงหรือเปล่าไฟนะครับอันนี้คือเอาของจริงกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้สิ่งที่ผมใช้คือสายไฟอ่อนเพราะว่าสายไฟแข็งเนี่ย นะครับผมไม่ได้ต่อไว้นะครับเลยขออนุญาตเป็นสายไฟอ่อนแล้วกัน นะครับสายไฟอ่อนที่ต่อมาจากหลอดนะครับเดี๋ยวเราเอาสายไฟอ่อนตัวเนี้ย มาเสียบเข้าตรง ตรงจุดนี้นะครับที่เตาเตาเสียบตรงนี้เลยนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับวิธีการต่อต่อยังไงสาย เส้นไหนเส้นไหนเป็นเส้นสีขาวเส้นไหนเป็น ดำนะครับดำตรงนี้นะครับนี่ขอบของมันก็คือดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทานะครับก็แทนที่แบบนี้เลยนะครับแทนที่แบบนี้เลย นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะครับ อ่ามาดูวิธีการต่อนะครับ อ่าอันนี้ต่อนะครับ จะให้ดีนะครับเอาไขควงเช็คไฟนะครับ งัด นะฮะแล้วก็เอาสายเข้าไปนะครับ ดูนะครับแบบนี้นะครับ อ่า ลายไปลายนิวตันไปนิวตันนะครับโอ้ยหลุดนิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู นะ อ่าแน่นแล้วนะแล้วแล้วนะครับนี่นะครับสายดำนะครับอ่านี่เป็นลายนี่เป็นนิวตันเห็นเห็นชัดเจนนะครับอ่าดูเดี๋ยวกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือสาย สายเส้นสีดำนะครับ สายเส้นสีดำปุ๊บวิ่งมานี่ปุ๊บนะครับแล้วออกมาออกที่สวิตช์ปิดเปิดนะครับมาเข้าที่สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ออกไปที่หลอดนะครับ นะแล้วก็มาที่ นี่นะครับมาที่เส้นอันนี้ นะครับ เส้นสีดำก็เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วมาเส้นสีเทาเข้ามาที่บล็อกเต้าเสียบตรงนี้นะครับ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปผมจะลองเสียบดูนะครับเสียบไฟดู อ่าเสียบไฟปุ๊บ เห็นไหมเห็นไหมครับอ่าแดงแล้วอันนี้มีไฟ นะครับมีไฟมีไฟเข้าตามปกตินะครับ นะครับมีไฟเข้าตามปกตินะฮะ ลองใหม่นะครับปิดเปิดปุ๊บ อ่าโอเคนะครับเนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการต่อ อ่าสวิตช์ไฟแบบที่ออกเป็นที่หลอดไฟเพียงแค่หลอดเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงติดตามกันต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณเลยนะครับที่ติดตามรับชม กันมาด้วยดีตลอดมา